พวกมึงอ่ะเอ้ยพวกคุณน่ะ <laughs> ไปทำมา2เรื่อง ไม่บังคับนะ ฉันขอให้เธอทำ2เรื่อง เรื่องที่1คือ ไปทำอะไรก็ได้ ให้ cost of capital น่ะมันลดลง ต้นทุนเงินทุนนะ ให้เพื่อนๆนึกภาพนะ balance sheet นะ สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุน ไอ้หนี้สินบวกทุนน่ะมันคือ cost of capital คือต้นทุนของเงินทุนเพื่อเอาไปสร้างสินทรัพย์เนาะมันเลยเป็นที่มาของสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุน cost of capital ก็คือ cost ของหนี้บวกกับ cost ของทุน เพื่อเอาไอ้2ตัวเนี้ย ไปสร้างสินทรัพย์เนาะมันเลยเป็นสมการบัญชีไงสินทรัพย์กับหนี้สินบวกทุน JPX บอกว่า พวกคุณอะไปทำ2เรื่อง ขอนะ ฉันไม่บังคับ 1 ไปปรับปรุง cost of capital ให้ดี เด็กๆจะรู้จักมันคือ ทางการเงินคือ WACC ใช่ไหมเช่น WACC แม่ง 15 20เนี่ยก็คือต้นทุนในเงินทุนสูงมาก ในการเอาไปสร้างสินทรัพย์ ข้อที่ 2 คือ พวกแก ไปทำกันก็ได้ให้ราคาหุ้นขึ้น <laughs> ผมขออธิบายนิดนึงนะ แล้ว cost of capital อ่ะมันเกี่ยวอะไร คืออย่างนี้ สินทรัพย์ เท่ากับหนี้สินบวกทุนเนาะ คราวนี้ต้นทุนของหนี้มันก็คือการกู้เนาะดอกเบี้ยเนาะ ต้นทุนของ equity ก็คือ ถ้าเด็กการเงินเขาเรียกว่า K นะ KS นะแต่ถ้าเด็กพูดภาษาบ้านๆคือค่าเสียโอกาส ค่าเสียโอกาส แค่เงินวางเฉยๆก็ค่าเสียโอกาสละ ซึ่งดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ บวก ต้นทุนค่าเสียโอกาสอ่ะนี่แหละเขาเรียกว่า cost of capital นะภาษาการเงินเขาเรียกว่า WACC ซึ่งกุศโลบายของ JPX เนี่ย เขาบอกว่าพวกมึงอ่ะ ไปลด WACC ลงให้ได้ cost of capital มันทำยังไงล่ะแต่ซื่อๆนะก็ไปขอลดดอกเบี้ย แต่จริงๆ ดอกเบี้ยที่ญี่ปุ่นมันก็ต่ำอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นการบีบทางอ้อมว่าในเมื่อตัวเนี้ยมันลดยาก พวกมึงอ่ะเหลือทางเดียวแล้วล่ะ แกต้องไปลดค่าเสียโอกาสให้ได้ เงินของแกเนี่ยที่กองอยู่ใน equity เยอะๆเนี่ย เงินเยอะๆเนี่ย แล้วมันเกิดค่าเสียโอกาสอ่ะ ไม่ได้นะ อันนี้แหละเป็นทางเดียวที่แกจะลด WACC ได้ ทำไงล่ะ วิธีทำคือ ก็เอาเงินออกเนี้ยออกมาใช้สิวะ เช่น buy back หุ้น เช่น จ่าย ปัน ผล นี่ไง คือถ้าเอาเงินพวกนี้ออกมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นซื้อหุ้นคืน หรือว่าจ่ายปันผลอ่ะ มันทำให้ตัว equity อ่ะมันเล็กลง น้ำหนักของค่าเสียโอกาสมันก็จะลดลง แล้วมันจะทำให้ WACC ลดลง พอ equity มันลดลง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือ ROE มันก็จะพุ่งขึ้น พอ ROE ของตลาดพุ่งขึ้นจำได้ไหม player หลักของตลาดคือใครครับ ฝรั่งต่างชาติ ต่างชาติเห็น ROE ของตลาดญี่ปุ่นขึ้น แม่งซัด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 เนี่ยมันก็เลยเห็นภาพว่านักลงทุนต่างชาติเข้าหุ้นญี่ปุ่นมาตั้งแต่ปี 2024 ไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆนี่แหละนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะแต่อย่างที่แดงบอกคือญี่ปุ่นเขาบอกว่า กูไม่บังคับนะใครอยากทำก็ทำแต่ ฉันเปิดเผยนะ นี่เป็นอย่างนี้เว้ย คือ JPX ก็มีการเปิดเผยนะครับบริษัทที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยเป็นรายเดือน <laughs> โคตรโหดอ่ะคือเขาขอร้องตอนเดือนมีนาคมปี 2023 แล้วจากนั้น มกราคม 2024 เขาก็เริ่มเปิดเผยเป็นรายชื่อเลยว่า บริษัทอะไรบ้างที่เข้าโครงการนี้นะเปิดเผยบนเว็บของตลาดหลักทรัพย์ญี่ปุ่น JPX เปิดเผยทุกเดือนมีบริษัทอะไรบ้างที่เข้าโครงการนี้แล้วบริษัทอันนี้ทำอะไรไปแล้วบ้างแล้วทำไว้เป็นภาษาอังกฤษเลยนะนักลงทุนที่สนใจสามารถเข้าไปดูได้นะไปไล่ดูเลยบริษัทนี้มันทำอะไรกันอยู่ตอนนี้นะมันกำลังทำไงที่จะเพิ่ม ROE มันจะเพิ่มปันผลเท่าไหร่ คือไม่บังคับไงแต่ถ้าเกิดใครทำอ่ะชื่อจะอยู่ใน list นี้ไงมันเลยทำให้เกิดบริษัทฉันไม่ทำแต่บริษัทอื่นทำตายแล้วฉันไม่ได้รับความสนใจจากนักลงทุนหุ้นฉันไม่ขึ้นกลายว่าทุกคนแม่ง alert หมดเลยไงทุกคนเลยแบบเฮ้ยแม่งเอาใหญ่เลยรีบมาทำกันใหญ่เลยอันนี้แหละก็เลยทำให้หุ้นญี่ปุ่นอ่ะก็ยิ่งดีแล้วก็เป็นการกระตุ้นให้บริษัทอื่นๆ ปรับตัวแล้วก็ทำด้วยเนาะมันก็เลยทำให้ภาพรวมของตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โห ROE ก็ขึ้นปันผลก็เริ่มขยับขึ้นมาอันนี้ก็เป็นธีมสำคัญเลยนะที่1ใน5ข้อเนี่ยที่ทำให้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นอ่ะมันทำมาได้ดีมากนะในช่วง2ปีที่ผ่านมา